แม่ทัพภาคสองลั่นแผ่นดินกูอยู่ตรงนี้มานานแล้วถ้าจะเอาต้องดวลกัน พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองกล่าวในระหว่างการบรรยายพิเศษให้นักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าชั้นปีที่ห้าโดยช่วงหนึ่งของการบรรยายได้พูดถึงกรณีพื้นที่พิพาทบริเวณสามปราสาทและช่องบกระหว่างไทยกับกัมพูชาซึ่งกำลังเป็นประเด็นในสังคมว่าจะไม่มีวันยอมขึ้นศาลโลกอย่างเด็ดขาด แม่ทัพภาคสองระบุว่าตามกระบวนการของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ไอ ซี เจ ต้องได้รับความยินยอมจากทั้งสองฝ่ายศาลจึงจะรับพิจารณาคดีและย้ำว่ารัฐบาลไทยจะไม่ยอมรับกลไกนี้โดยตนได้เสนอแนวทางนี้ต่อรัฐบาลแล้วอย่างชัดเจน พลโทบุญสินกล่าวด้วยว่าแผ่นดินกูอยู่ตรงนี้มานานแล้วพอถ้าจะเอาก็ดวลกันก็จบไม่เห็นจะยากอะไรพร้อมทิ้งท้ายว่าหากคำพูดนี้ไปถึงสมเด็จฮุนเซนผู้นำกัมพูชาเก่าใหม่แล้วเขาจะสวนมาอีกตนก็พร้อมรับมือ